สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มก็จะมาแนะนำตัวสกุชชี่แท้นะคะ ซึ่งก็เป็นตัวที่ลงแผงล็อตที่สิบเนาะ ตัวนี้มันจะอยู่ในล็อตที่สิบลงแผงนะคะ ก็เริ่มเลยคือ Vlampo นะคะ ตัวนี้เป็น Vlampo Vlampo นี่เริ่มจะดังแล้วนะ เพราะว่าเขาจะผลิตสกุชชี่แบบว่าเก๋มาก ตัวนี้นี่หลายๆคนบอกเป็นคัพเค้ก แต่ว่าอิ่มอ่านข้างหลังเขาบอกว่าเป็นไอศครีม น่าจะเป็นไอติมถ้วยเล็กอะ่ะ อืม เนี่ยเป็นไอติม อันนี้เขาเขียนว่าไอติมนะคะ ไอศครีม ไม่ใช่คัพเค้กนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะพูดกันว่าเป็นคัพเค้ก ก็ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวแกะให้ดู Vlampo สีสันก็จะสวยงามเก๋ไก๋นะ อืม อ๋อ นี่ไง รูให้ดมก็มี ถ้าไม่อยากแกะก็อยากดมก็เนี่ยรูก็มีอย่างเงี้ย ก็นี่นะคะ ให้ดูลายเส้น ลายเส้นจะปั๊มนูนขึ้นมานะ นูนเข้าไปในเนื้อสกุชชี่เลยนะคะ นี่นะคะ บอลเซบอลเชนสีทองนะ เดี๋ยวจะลองดมก่อน หอมหวานมาก หอมหวานเป็นสตรอเบอรี่อะค่ะ ตัวนี้เป็นไอติมนะคะ ขนาดก็ประมาณนี้ อ่ะ ฝ่ามือเรา อันนี้คือขนาด เดี๋ยวจะลองบีบให้ดูนะ สโลว์สุดๆเลย ตัวนี้สโลว์สุดๆเลยนะคะ สโลว์แล้วก็สนุกมากเลยอะ เออ ชอบตอนที่มันค่อยๆเด้งขึ้นมาเนาะ เงี้ย เดี๋ยวดูนะ เออ สนุกมากเลย ตัวนี้ ตัวนี้เล่นสนุกนะ กำลังแบบเหมาะมือเลย น่ารัก น่ารักมาก เนื้อเนียนด้วย เนื้อเนียนมากๆเลย เนื้อเนียนสวยมากเลยค่ะ ตามไปซื้อกันได้ที่แผงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ